เอาขึ้นอีกค่ะข้างหน้า
อืมสวยเลยค่ะ
โอ้ สวยสวยสวย
เก่งจังเลยลูก
สวยหนูหนูไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มเงยหน้าขึ้นหน่อยเงยหน้าขึ้นหน่อยหลับตา
นั่งตรงๆลูกเออนั่งตรงๆลูกนั่งตรงๆหลับตาสิลูกหลับตาเร็วหลับตาผมจะได้ไม่เข้าตา
หลับตา ตา ตาจะตัด
เออเก่งจังเลยค่ะ
ไม่ต้องก้ม
ความ
หนู
<laughs> ไม่ต้องก้ม
เคยชิน
หนูไม่ต้องก้มหนูไม่ต้องก้ม
ลูกไม่ต้องก้มแม่แม่อยู่นี่ลูกอืมเก่งลูกเก่ง
ว่าเป็นเป็นความเคยชินเราจะป้องกันตัวเองไว้ของเขาเนี่ยสินะ
เออเอออ่ะ เออ
เขาเขามีไหวพริบ
อืม อืม
อืมเออสวยจังเลยค่ะ
อืมอุ้ยสวยแล้วน่ะสวยแล้วน่ะอุ้ย อืม
เออสวยจังเลยนะคะเออสวยจังเลยค่ะ
อุ้ย สวยจังเลยลูก
คุณแม่จะถ่ายรูปให้นะ
อืม อืมอืม
อืมข้างหูเรานี่ก็เอาเล่มบอกนี่ก็จะไหนก็ได้ให้ได้
อืมสวยจังเลย อืม อืม
ให้มันทันๆข้างหลังดูนะ เงาๆขึ้นเงาเร็วเงาเร็วนะครับ
อืม อืม อืม
เอาหนูหนูไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มลูกไม่ต้องก้มเงยนิดนึง
เงยขึ้นนะลูกเออ
เอ้ยมองคุณพ่อนี่มองคุณพ่อมองคุณพ่อนี่
อ่ะอืมเออเออ อีกหน่อยอีกหน่อยข้างหน้าอีกหน่อย
มองหน้าคุณพ่อนี่ครับ
อืม
มองที่คุณพ่อนี่ฟ้าครับ
หัวหลับตาสิลูกผมจะได้ไม่เข้าตาเออ
มองมองหน้าพ่อไงหน้าขึ้นดองคุณพ่อเออมองกล้อง
เก่งลูกเก่งลูกแม่เก่งที่สุดเลย
อืม
อืม
เดี๋ยวเลยนะคะฟ้านะ
อืม อืมไม่ไม่จับไม่จับอืม
ก้มลงลูกก้ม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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เออก้มก้มทีนี้ก้มนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฉยเฉยเฉย
อืมอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นเดี๋ยวแป๊บเดียวลูกกั้นใจไปเดียว ค่ะ อืมโอ้น้ำฟ้าแม่อยากตัดผมค่ะ อืม สวยจังเลยค่ะโอ้คุณตาตัดผมสวยจังเลยค่ะลูก โอ้ ได้ทรงบ๊อบแล้วค่ะ โอ้ยสวยจังเลยคุณตาตัดผมสวยจังเลยลูก
เจ๊จังเลยนะ
โอ้ย
ก้ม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 
นี่สวยจังเลยนะคนหลงคนหลง
อ่า
อืม
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องต้องข้างหูเลยครับให้มันตั้งข้างหลังวะ
คุณคุณตาข้างหน้าขึ้นอีกหน่อยนึงค่ะ
เดี๋ยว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 
อืม <laughs> ไอไอไอ
ทั้งคางทั้งคาง
ฟันปลาข้างหน้าหน่อยนะ
ครับ
ข้างหน้าข้างหน้า
ทั้งคางอาซัมนี่เนาะเดี๋ยวเอียงเอียงเอียงไปลงเอีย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 งนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ค่ะ เอียงนิดเดียวเอียงนิดเดียว
นิดหน่อยนิดหน่อย
เอออ่ะเอากลับขึ้น อืม เออโอ
อืมแต่จังเล้ยค่ะ
ยสวยจังเลยลูก เอาข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่ง ข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่ง
เอาแบบเออบางวันบางนางเอกนางเอกเสือ
เออใช่ใช่
ไม่ดูไม่ดูเป็น หน้าม้า
อืม มันยาวเร็วไงให้เกียรตัดบ่อย เออ เออ อุ้ยเก่งจังเล
อ้า วเงยหน้าขึ้นหน่อยเงยหน้าขึ้นหน่อย
ย เงยหน้าลูกเงยหน้าขึ้นค่ะ
เงยหน้าขึ้นหน่อยให้ตาดูหน่อยมัน สวยไหมนี่
อุ้ยสวยน่ารักขึ้นตั้งเยอะเลยลูกเอ้ยดูสิดูสิ
สวยไหมสวยไหมสวยไหม เออ
อุ
ให้น้ำฟ้าส่องกระจกด้วยให้น้ำฟ้าส่องกระจกด้วย
้ยเออนภัสส่องกระจกทีลูก
โอ
อุ้ยสวยจังเลย้ค่ะดูสิคะ
ยน้ำฟ้าส่องกระจกนะคะ
ดูสิคะอุ้ย
น้ำฟ้าส่องกระจกนะไม่มีใจไหมคะสวยไหมคะ
เอ๊ะ
ตาถูไม่สวยไหมคะ อืมตาถูผมไม่สวยจังเลยนะคะ
อุ้ยน่ารักจังเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ